เนื่องในวันวิสาขบูชาโลกที่มหาสถูปบุโรพุทโธมีพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธในอินโดนีเซียร่วมเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชานะครับหลังจากประชาชนเกือบ 20,000 คนร่วมประกอบพิธีทางศาสนาและปล่อยโคมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาคุณนริศรา คินิมานรายงานจากยอร์กยากาตาร์อินโดนีเซียครับ
ค่ะคุณพงศทัศน์คะวันวิสาขบูชาโลกที่มหาสถูปบุโรพุทโธอินโดนีเซียนะคะไม่ได้มีแค่ความยิ่งใหญ่เท่านั้นนะคะแต่ยังแฝงไปด้วยสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณต่างๆพาคุณผู้ชมแล้วก็คุณพงศทัศน์ไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันนะคะนี่เป็นภาพล่าสุดค่ะบริเวณของมหาสถูปบุโรพุทโธบริเวณด้านหน้าหรือว่าจัตุรัสนะคะที่มีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมในพิธีวันวิสาขบูชาโลกนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะประชาชนทั้งชาวพุทธ ที่อยู่ในอินโดนีเซียนะคะแล้วก็ชาวต่างชาติรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะก็เตรียมที่จะมาร่วมพิธีลอยโคมประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะคะสำหรับโคมไฟนั้นก็จะถูกเตรียมไว้ประมาณ 2,500 โคมค่ะแล้วก็จะมีประชาชนทั้งอย่างที่บอกก็คือชาวอินโดนีเซียนักท่องเที่ยวจะร่วมพิธี ปล่อยโคมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาโดยการปล่อยโคมนะคะอย่างที่บอกว่างานนี้เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณการจุดเทียนแล้วก็โคมเชื่อว่าแสงจากตะเกียงนั้นจะสามารถขจัดปัญหาด้านลบส่วนการปล่อยโคมนั้นแสดงถึงการเติมเต็มความฝันและแรงบันดาลใจผู้เข้าร่วมนั้นจะเขียนคำอธิษฐานของตัวเองไว้เพื่อการปล่อยในแต่ละครั้งนั้นเต็มไปด้วยความหวังค่ะ สำหรับพิธีนะคะไม่ได้มีแค่การปล่อยโคมเท่านั้นนะคะในวันนี้ตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะก็มีพิธีขบวนพาเหรดนะคะสำหรับชาวพุทธในอินโดนีเซียนะคะที่นำน้ำแล้วก็ไฟศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในมหาบุโรพุทโธเพื่อเตรียมเฉลิมฉลองงานวิสาขบูชาโลกพาคุณผู้ชมไปย้อนดูภาพเมื่อช่วงบ่ายพร้อมๆกันนะคะนี่เป็นภาพของผู้นำองค์กรพุทธศาสนาจากนานาชาติที่เดินทางมาจากทั่วโลกนำคณะสงฆ์ทุกนิกายรวมกว่า350รูปนะคะร่วมเดินขบวนพร้อมกับรถขบวนบุพชาติอัญเชิญน้ำแล้วก็ไฟศักดิ์สิทธิ์เคลื่อนขบวนไปยังมหาสถูปบุโรพุทโธนะคะเพื่อน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติรวมถึง ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามในพื้นที่นะคะก็เดินทางมาร่วมชมพิธีในครั้งนี้ด้วยนะคะงานปีนี้อยู่ภายใต้แนวคิด Enlighten in Harmony นะคะหรือว่าความตื่นรู้ในความเป็นหนึ่งค่ะ
In this world now, the war from Ukraine and Russia, Israel and Palestine make the world and the people is suffering. So with the harmony, we show the respected the religion, respect the others' culture, for showing how the harmony can make united.
สำหรับช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะก็มีพิธีสวดมนต์นั่งสมาธิโดยพระสงฆ์จากทุกนิกายอย่างที่บอกว่ามากกว่า 350 รูปนะคะก็มาร่วมสวดมนต์ในครั้งนี้ด้วยแม้ฝนจะตกลงมานะคะแต่ว่าพิธีนั้นก็ยังคงดำเนินต่อก่อนหน้าพิธีในช่วงค่ำนะคะดิฉันได้มีโอกาสคุยกับนักท่องเที่ยวคนหนึ่งค่ะที่มาร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็บอกว่าส่วนใหญ่นั้นมาเป็นครั้งแรกค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีนักศึกษามาจากยูเครนนะคะแล้วก็ได้เข้าร่วมพิธีสวดมนต์เพื่อสันติภาพในครั้งนี้ด้วยค่ะ
From Ukraine, so yes, for sure. For me, it's like such a great experience to be in here, and for sure, I'm also praying for the peace in Ukraine. So yes.
Okay. I'm actually a student in Yogyakarta, a city close by, and I know that Borobudur is the biggest temple, Buddhist temple in the world, and that this is one of the biggest and most beautiful celebrations. So we really feel honored to be able to join and experience this celebration.
สำหรับงานวิสาขบูชาที่อินโดนีเซียนี้นะคะรัฐบาลอินโดนีเซียให้ความสำคัญค่ะแล้วก็ให้เป็นวันหยุดประจำชาตินะคะเพื่อให้ประชาชนมาร่วมเฉลิมฉลองในวันสำคัญนี้นะคะขณะเดียวกันค่ะที่มหาสถูปบุโรพุทโธนะคะก็มีความประสงค์ให้ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวพุทธที่อยู่ในพื้นที่นะคะถือว่าพื้นที่นี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั่วโลกค่ะ
ครับขอบคุณคุณนริศราครับ